สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับมิ้น MultiX ค่ะ วันนี้ค่ะมิ้นจะมาแนะนำนะคะ ตัว Toyota ไฟฟ้าหรือว่า Toyota รุ่น 7 ค่ะ สเปคของเขานะคะจะยกได้อยู่ที่ 2 ตัน ความสูงที่ 3 เมตรค่ะ ถ้าลูกค้าต้องการใช้งานความยาวของงาที่ปรับขนาดเพิ่มขึ้น หรือว่าสินค้าที่ใหญ่ขึ้น ลูกค้าสามารถคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางเราหรือสอบถามเข้ามาได้นะคะ เรื่องการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการปรับงา มาดูรายละเอียดรุ่นด้านในนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีบอกหมดนะคะว่าสเปคของรุ่นตัวนี้เป็นยังไง น้ำหนักตัวรถเท่าไหร่ ยกเท่าไหร่ หรือว่าสูงเท่าไหร่สำหรับรุ่นนี้เนาะ การใช้งานรถด้านในก็คือตัวนี้มันจะเป็นรุ่นนั่งขับ มีก้าน control นะคะ อยู่ที่ 3 ก้าน ก้านแรกนะคะ จะเป็นยกขึ้นยกลง ก้านที่ 2 จะเป็นคว่ำหงายของงา และตัวที่ 3 จะเป็นตัว slide shift แล้วก็อุปกรณ์เสริมที่ให้มานะคะ จะเป็นตัว belt ค่ะ เป็นตัว safety ป้องกันเวลาลูกค้าหรือว่าผู้ใช้งานเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมานะคะ จะ safety สำหรับคนขับด้วย ป้องกันไม่ให้ตัวรถนะคะ ทับคนขับ แต่ว่าถ้าลูกค้าไม่ใช้อันนี้คือขอแนะนำเลยว่าจะอันตรายมากๆ เพราะว่ากรณีลูกค้าตกลงมานะคะ ตัวรถที่เป็นโครงเหล็กเนี่ยสามารถทับลูกค้าได้ ตัวนี้จะเป็น Toyota มือ 2 ค่ะ แต่ว่าของเราอ่ะจะมีการปรับสภาพสีให้ใหม่ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่ เปลี่ยนยางให้ใหม่นะคะ ทั้ง 4 เส้น แล้วก็มีการทำปรับตัวระบบไฟฟ้าให้ใหม่ด้วย ไม่พอค่ะ เราจะแถมตู้ชาร์จนะคะ เป็นตู้เพชรมือ 1 แถมไปให้ลูกค้าฟรีๆเลยนะคะ ตู้ชาร์จของเราจะมีระบบตัดไฟเองอัตโนมัติด้วยนะคะ กรณีก็คือถ้าชาร์จเต็มแล้ว และเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องตัวแบตเตอรี่ด้านในกันนะคะ นี่ค่ะแบตเตอรี่ของเรานะคะ จะมีทั้งหมด 48 โวลต์ แบตเตอรี่จริงๆ เขาจะใช้งานอยู่ได้ที่ 5 ปีนะคะ แต่ว่าเราจะแนะนำก็คือปรับสภาพทุกๆ 1 ปี เพื่อเป็นการเติมน้ำยาของแบตนะคะ ปรับค่าของแบต สามารถส่งเข้ามาปรับสภาพกับเราได้นะคะ เราจะมีศูนย์ซ่อม มีฝ่าย service แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ไปอธิบายวิธีการใช้หน้างานด้วย ถ้ายังไงสนใจรุ่นนี้หรือต้องการสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติม ทักเข้ามาหาเราได้นะคะ Line @multix หรือว่าสอบถามเข้ามาได้ทางเพจ Handlift เพจรถยกของเราได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ